เฮ้ย อะไรกู เฮ้ย เหี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map Evadeee นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมเป็น map หนี PNG มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวนะโอ้ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่เลย ดูซิมันจะตึงแค่ไหนกันเชียวนะ โอ้ นี่มันศพกูนี่หว่า เริ่มเลย คนจริงนะครับผมเราต้องหานะตัว PNG จะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว มันอยู่ไหนวะเนี่ย คนในแบบเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะ โอ้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย บา let's go let's go เดี๋ยวเจอตัวอะไรกันครับผม วิ่งแบบนี้มืดจังวะ ไป ถ้าวิ่งแบบนารูโตะไปครับผมโอ้ยทางตันเฮ้ยอะไรวะน่ะ เจอใครวะน่ะ ไปฮะไปเจอเพื่อนนะครับผมเราวิ่งตามเพื่อนไปดีกว่า ไป ฟึบ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงที่อะไรวะ แล้วแม่งตบมือ อีปีก เย้เต้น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 ไงอ่ะแม่งเฟี้ยวแม่งเฟี้ยว <laughs> ผมปิวปากครับผมเรียกมาแล้วเรียกมา เฮ้ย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  อะไรวะน่ะรู้สึกเหมือนมีคนตายเป็นแถบเลยนะ โห <coughs> ไหนวะน่ะอยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เหี้ยวะน่ะ มันมาแล้วเพื่อน หนี หนี นี่บอกไม่น่ากลัววะมันไม่เห็นน่ากลัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดละอะไรวะเนี่ยเพื่อนเหรอ เฮ้ย ไม่เห็นหน้าตึงเลยโอ้เฮ้ย เสียงที่อะไรวะ เสียงที่อะไรวะ เสียงที่อะไรวะเฮ้ยเพื่อนนี่หว่า มันตายเหี้ย เฮ้ยทางตัน เฮ้ย มันอะไรกู เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย แล้วเปิดไฟไม่ได้ เอาตะเกียง เปิดไฟไม่ติดเอาวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วเดินหลังเอ้า แล้วใครมันตายวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเสียงใครตาย เฮ้ยอู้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  shit oh shit oh shit oh shit motherfucker oh shit motherfucker oh shit motherfucker เสียงตายเยอะมากเลยครับ มันตายเหรอชบดิ ชบชบชบ เพื่อน เพื่อนช่วยกูที ไม่นะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนแบกว่ะเพื่อนแบกว่ะโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง เพื่อนแบกผมไปแล้วครับจังหวะนี้ โอเคสวยเพื่อนทำดี สวยสวยสวย thank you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  หลายๆ อู้อู้ ประเด็นคือผมเปิดไฟฉายไม่ติดนะจังหวะนี้ เชี่ยโอ้ยเชี่ยรู้เชี่ย โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมาของจริงว่ะเดี๋ยวคนตายนะเพื่อนจะเอาจริงเหรอจะเอาจริงอ่ะ อะไรวะ โอ้เชี่ย my friend อุ้ย กูไม่เล่นละ กูไม่เล่น